เพลงสุดท้ายแล้วนะครับผมเป็นเพลงชาติของเราเอง ก็เพลงเพราะเธอนะครับใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องนะครับผม เพราะเธอ ใครร้องได้ช่วยกันร้องหน่อยเร็ว ที่ทำให้เมฆหมอกบางสายตา นั้นเลือนหายตั้งแต่วันที่เธอเข้ามา เพราะเธอ ที่ทำให้โลกของฉันเปลี่ยนไป ที่ทำให้คนเล็กๆดูยิ่งใหญ่ สำหรับฉันทุกครั้งที่เธอมองมา ขอบคุณที่เธอนั้นรักในสิ่งที่ฉันเป็น ขอบคุณที่เธอนั้นเห็นคุณค่าของฉัน และทุกๆวันฉันดีใจที่มีเธอ พร้อมกัน ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ เช่นไรแต่รู้ว่าในวันนี้รักเธอทั้งใจ แม้ว่าเราห่างแม้ว่าเราต้องไกล ก็ยังส่งใจถึงกันไม่รู้ว่าชีวิตฉันต่อจากนี้ไป จะพบเรื่องราวความทุกข์และสุขสักเท่าไร แต่ฉันยังมีเธอ และฉันจะมีเธอ ที่อยู่ในใจเสมอ ตลอดไป เพราะเธออุ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เบา เพียงอยู่ให้ฉันยืนยืนเหมือนเก่า ข้ามภูเขาที่มันยากเย็นเหลือเกิน เพราะเธอ เธอคือดวงตะวันที่สดใส ที่ทำให้ความเหน็บหนาวนั้นหายไป อบอุ่นใจทุกครั้งที่เธอมองมา ขอบคุณที่เธอนั้นรักในสิ่งที่ฉันเป็น ขอบคุณที่เธอนั้นเห็นคุณค่าของฉัน และทุกๆวันฉันดีใจที่มีเธอ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรแต่รู้ว่าในวันนี้รักเธอทั้งใจ แม้ว่าเราห่างแม้ว่าเราต้องไกล ก็ยังส่งใจถึงกันไม่รู้ว่าชีวิตฉันต่อจากนี้ไป จะพบเรื่องราวความทุกข์และสุขสักเท่าไร แต่ฉันยังมีเธอและฉันจะมีเธอ ที่อยู่ในใจเสมอ ตลอดไป ขอเสียงชาวยูนิเวิร์สหน่อยเร็ว มาช่วยกันร้องครับ ตรงไหนแล้ววะเนี่ย และทุกๆวั ฉันดีใจที่มีเธอ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็น แต่รู้ว่า รักทั้งใจ หากแม้ว่าเราต้องไกล ก็ยังส่งใจถึงกันไม่รู้ว่าชีวิตฉันต่อจากนี้ไป จะพบเรื่องราวความทุกข์และสุขสักเท่าไรแต่ฉันยังมีเธอแต่ฉันจะมีเธอ ที่อยู่ในใจเสมอ ตลอดไป แต่ฉันยังมีเธอและฉันจะมีเธอ ที่อยู่ในใจเสมอ ตลอดไป ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะฮะแล้วก็สำหรับคอนเสิร์ตในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณ พี่แดงครับ เดี๋ยวพูดต่อนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ครับผมขอบคุณครับครับผมก็ขอบคุณอย่างเป็นทางการนะครับผมก็เริ่มต้นที่ขอขอบคุณคณะผู้จัดทุกๆท่านนะครับผมที่เนรมิตคอนเสิร์ตนี้นะครับให้เกิดขึ้นได้จริงๆนะครับผมก็ขอขอบคุณคณะผู้จัดขอเสียงปรบมือให้ผู้จัดทุกคนด้วยครับ ต่อไปนะครับผมคือปกติจะมีสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการป้ายซ้ายขวาอันนี้เราไม่รู้แต่ใครก็ตามที่สปอนเซอร์ปรบมือให้พวกเขาครับ ครับผมแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆนักดนตรีนะครับสำหรับชื่อวงก็คือวงที่พี่เขาพูดกันไปเมื่อกี้ปรบมือหน่อยครับ ครับจะพูดพี่ๆสักทีเดียวก็ไม่ได้นะมีน้องๆด้วยนะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกไหมขอขอบคุณโอ้ยนี่อันนี้ต้องพูดนิดนึงขอขอบคุณเสื้อผ้าจาก 10 and 10 นะครับผมขอบคุณครับ นั่นแปลว่า Natthew ไม่ได้ซื้อครับผม ครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทีมงานนะครับ True Fantasia ทุกๆคนนะครับที่สร้างผมขึ้นมาในวันนี้แล้วก็คอยดูแลในคอนเสิร์ตวันนี้ในทุกๆฝ่ายครับผม ครับแล้วก็มีใครอีกไหมที่ผมไม่ได้ขอบคุณเอาเป็นว่าขอขอบคุณแฟนๆ Universe ที่เป็นจักรวาลแห่งความรักของผมครับผมขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพกันทุกคนครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ